สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเพื่อดูแลตัวคุณเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะก็จะมีเทคนิควิธีการสังเกตสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วยมีสัญญาณแบบนี้เนี่ยไว้ใจไม่ได้แล้วนะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษอย่างไรติดตามรายละเอียดข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
การกินอาหารเพื่อสุขภาพเป็นการเลือกกินอาหารให้หลากหลายและครบ 5 หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งก็แน่นอนล่ะจะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวัน การกินอาหารที่มีประโยชน์ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงและลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งค่ะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้สรุปหลักโภชนบัญญัติ 9 ประการ ซึ่งใช้เป็นแนวทางในการกินอาหารเพื่อสุขภาพดังนี้ 1. กินอาหารให้ครบ 5 หมู่และดูแลน้ำหนักตัว ร่างกายของเราต้องการสารอาหารหลัก ซึ่งได้แก่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันมาใช้เป็นพลังงานและให้เซลล์ต่างๆนำไปใช้ รวมทั้งสารอาหารรองอย่างวิตามินและแร่ธาตุเพื่อช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย โดยกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และเปลี่ยนชนิดอาหารให้มีความหลากหลายในแต่ละมื้อ และได้รับสารอาหารครบถ้วน 2. กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ ข้าวเป็นอาหารประเภทแป้งที่ให้พลังงานและเป็นอาหารหลักของคนไทยซึ่งให้คาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเป็นหลักค่ะเราควรจะเลือกกินข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีเช่นข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือเพราะมีสารอาหารมากกว่าข้าวขาวที่ผ่านการขัดสีแล้วนอกจากการกินข้าวอาจจะเลือกกินอาหารประเภทแป้งชนิดอื่นที่ให้คาร์โบไฮเดรตทดแทนเช่นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนบะหมี่ขนมปังเผือกและมันเพื่อความหลากหลายในมื้ออาหารนะคะ 3. กินผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำค่ะผักและผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่มีความจำเป็นต่อร่างกายโดยส่วนมากผักและผลไม้มักจะให้พลังงานต่ำจึงอาจช่วยในการควบคุมน้ำหนักลดความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลซึ่งอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจมะเร็งและโรคหลอดเลือดสมองโดยใน 1 วันควรจะกินผักและผลไม้อย่างน้อย 400 กรัม หรือประมาณ 2 ทัพพีทางนี้ควรจะกินผักผลไม้ให้หลากหลายตามฤดูกาลซึ่งจะช่วยทำให้ได้รับคุณค่าที่เพียงพอและลดการสะสมของสารเคมีหลีกเลี่ยงการกินผลไม้ที่มีรสหวานจัดเช่นทุเรียนลำไยและขนุน และใน 1 สัปดาห์ควรต้องกินผักผลไม้ครบ 5 สี เนื่องจากแต่ละสีประกอบไปด้วยคุณประโยชน์ที่แตกต่างกัน เช่น ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสายตา บำรุงหัวใจ และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งค่ะ 4. กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ เลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันหรือติดมันน้อย ซึ่งจะช่วยลดการสะสมไขมันในร่างกายได้ และปลาทะเล เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า และปลากระพง ซึ่งทำให้ร่างกายได้รับไอโอดีนที่ช่วยป้องกันโรคคอหอยพอก และอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ที่ช่วยบำรุงสมอง หรือเลือกกินถั่วและธัญพืชต่างๆ สลับกับเนื้อสัตว์ ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายได้รับโปรตีนและสารอาหารต่างๆ มากขึ้น ไข่ถือเป็นอาหารที่ให้โปรตีนวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ โดยเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุที่ไม่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูง ควรจะกินไข่วันละ 1 ฟอง ส่วนผู้ที่มีไขมันในเลือดสูง ก็ควรต้องกินสัปดาห์ละ 2-3 ฟองนะคะ 5. ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย นมมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะทำให้เด็กมีร่างกายเติบโตสมวัย และชะลอการเสื่อมของกระดูกในวัยผู้ใหญ่ โดยเด็กและหญิงตั้งครรภ์ควรดื่มนมวันละ 2-3 แก้ว ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุควรจะดื่มวันละ 1-2 แก้ว ซึ่งนม 1 แก้วเท่ากับ 200 มิลลิลิตร 6. กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร ไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ช่วยละลายและดูดซึมวิตามินหลายชนิดค่ะ แต่การกินไขมันมากเกินไปก็อาจทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงและเกิดโรคอ้วนได้ เราจึงควรเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน และนมพร่องหรือขาดมันเนย หลีกเลี่ยงขนมหวานที่มีไขมันทรานส์ ปรุงอาหารด้วยการต้มหรือนึ่งแทนการผัดและทอด และเลือกใช้น้ำมันพืช เช่นน้ำมันถั่วเหลืองและน้ำมันรำข้าวที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในการทำอาหาร 7. หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัด การกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้นะคะ เราจึงควรจำกัดปริมาณการกินน้ำตาลในแต่ละวัน โดยเด็กและผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ไม่ควรจะบริโภคน้ำตาลเกินวันละ 4 ช้อนชาหรือ 16 กรัม และสำหรับวัยรุ่นและวัยทำงาน ไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกินวันละ 6 ช้อนชาหรือ 24 กรัม จึงควรหลีกเลี่ยงการกินขนมหวานและน้ำอัดลมต่างๆที่มีน้ำตาลสูงการกินอาหารที่มีโซเดียมสูงอาจทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น และนำไปสู่โรคไต โรคหัวใจและหลอดเลือดตามมาค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราต้องการโซเดียมประมาณ 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน การหลีกเลี่ยงการกินเค็มอาจทำได้ โดยการชิมก่อนปรุง สังเกตปริมาณโซเดียมจากฉลากโภชนาการ หลีกเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปและอาหารหมักดองนะคะ 8. กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน ไม่เพียงแค่การกินอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ แต่การกินอาหารเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนั้น เราควรต้องคำนึงถึงความสะอาดและปลอดภัยต่อสุขภาพ เพื่อป้องกันการท้องเสีย และโรคระบบทางเดินอาหารจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรค โดยกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ สังเกตวันหมดอายุ สภาพบรรจุภัณฑ์ กลิ่น และรสชาติของอาหารก่อนกินทุกครั้งค่ะ ถ้าเกิดมีความผิดปกติไม่ควรจะนำมากินต่อ 9. งด หรือลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ค่ะ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนาน จะส่งผลเสียต่อระบบความจำ ระบบประสาท และระบบเลือด ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคตับ เช่นเดียวกันกับการสูบบุหรี่ที่ทำให้ร่างกายได้รับสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคหัวใจ โรคปอด และโรคมะเร็ง จึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่ การกินอาหารเพื่อสุขภาพโดยเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์หลากหลายประเภทในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยทำให้ร่างกายได้รับพลังงานและสารอาหารที่จำเป็น ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆได้ค่ะ นอกจากนี้เราควรต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกายเป็นประจำ พักผ่อน และจัดการกับความเครียดด้วยวิธีที่เหมาะสม จะทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ดร.อรวรรณ กิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพ ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำนะคะ สามารถจะปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอจะพาเราไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมสุขภาพ ซึ่งก็ถือเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมอจะแนะนำเทคนิควิธีการอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงสุขภาพดีกับดร.อรวรรณค่ะ
ค่ะ เราจะพูดถึงหลักการฟื้นคืน เขาเรียกว่า resilience คือให้ความยืดหยุ่นกับตัวเองนะคะ หลังจากที่เป็นการเยียวยาตนเอง หลังจากที่มีเรื่องแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งพบว่าคนเป็นอันนี้กันมาก แล้วก็ ทำยังไงที่จะให้เรากลับมาปกติ เราทำงาน เพิ่มพลังกับตัวเองได้ใหม่ได้เร็วนะคะ อันดับแรกเลยของหลักการนี้ในการเยียวยาตัวเองให้พ้นจากภาวะที่มีอาการทางจิตใจหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็อันดับแรกให้ยอมรับก่อนว่าเราเนี่ยเกิดภาวะนี้ขึ้น แล้วก็ เข้าใจตัวเองนะคะ ยอมรับ อันดับแรกเรายอมรับไม่ปฏิเสธว่าเรารู้สึกว่าจิตใจมันตกลงนะคะ เราเป็นอย่างนั้นจริงๆ สองก็คือเริ่มให้กำลังใจตัวเองโดยคิดบวกค่ะ คิดในเรื่องที่บวกนะคะ แล้วก็อาจจะออกมาพูดคุย อย่าเก็บตัวค่ะ พูดคุยกับทุกคนก็เกิดเรื่องเหมือนกับเรา เขาเล่ากันไปเล่ากันมาอาจจะกลายเป็นเรื่องสนุกนะคะ แล้วคิดในเชิงบวก แล้วก็สร้างความคาดหวังที่บวกให้กับตนเอง ตั้งเป้าหมายให้มันดีขึ้นนะคะ เราอาจจะต้องผ่อนคลายตัวเอง อาจจะร้องเพลงเบาๆ หรือว่านั่งสมาธิ ทำสิ่งที่เราชอบค่ะ ค่อยๆให้กำลังใจตัวเอง คือเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ในสภาวะนี้จริง ไม่ต้องปฏิเสธ แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่เจอภาวะที่เครียดๆ แต่ว่าเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ อาจจะออกไปทำงานบ้าง ให้อะไรที่เป็นให้ผู้คนนะคะ พอเราได้ให้เนี่ย เราจะรู้สึก มีความเมตตากับผู้อื่นเนี่ย เราก็จะรู้สึกดีขึ้น หรือแม้แต่การไปเลี้ยงสัตว์นะคะ ให้ความช่วยเหลือคนอื่นเล็กๆน้อยๆ เราก็จะรู้สึกดีขึ้นมา เกิดความรู้สึกบวก คือ1ยอมรับ 2ก็คือ สร้างความคาดหวังใหม่ แล้วก็เพิ่มให้พลังตัวเองในแง่บวกนะคะ นอกจากนี้ก็คือให้เราตั้งเป้าค่ะว่า เพราะว่าทุกคนจะรู้ว่า after shock อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหน้าเนี่ย เราจะปรับปรุงยังไง ให้เรามีความหวัง แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีกว่าเดิม แล้วก็คิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมชาติที่มันต้องเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเริ่มต้นให้เราหันมาตระหนักรู้ยืดหยุ่นกับตัวเอง แล้วก็เข้าใจกฎของธรรมชาติว่าทุกอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นมีอยู่ดับไปเนี่ยตามหลักของพุทธศาสนานี่เราก็จะเข้าใจสิ่งต่างๆดีขึ้น แล้วกลับมาสะท้อนกับชีวิตจริงได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองค่ะ ก็สำคัญที่สุดก็คือมีเพื่อนนะคะ อย่าอยู่คนเดียว ไปคุยกับคนอื่นบ้าง แล้วก็ ค่อยๆ move ตัวเข้าสู่สังคมช่วงแรกจะอยากเก็บตัวไม่อยากจะออกไปไหนนี่เป็นธรรมดาเรายอมรับก่อนแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นแล้วก็ออกไปช่วยเหลือกันสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพลังบวกแล้วก็ทุกอย่างจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะแล้วถ้าเผื่อเราเป็นมากเนี่ยนะคะ ก็ให้ลดการเสพข่าวนะคะเพราะว่าข่าวก็มันจะ บางครั้งข่าวก็ลงเอาบางคนก็เอาข่าวเท็จนะคะมาทำให้เรายิ่งตกใจก็มีนะคะเพราะนั้นก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นเยอะก็งดการเสพข่าวเรื่องนี้ไปฟังอะไรที่เราสบายใจดีกว่านะคะค่ะให้ยอมรับความรู้สึกของตนเองนะคะอย่าปฏิเสธความกลัวให้ต้อนรับว่ามันเหมือนกับแขกที่มาเยี่ยมเราชั่วคราว2ก็ให้บันทึกความคิดหรือความรู้สึกของเราจดขึ้นมาก็ได้เราจะได้เรียบเรียงความคิดของเราให้มันเป็นระบบนะคะแล้วก็ให้ฝึกหายใจลึกๆสร้างสติให้ตัวเองถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเรามีสติทุกอย่างก็จะไม่พลาดนะคะได้ดีขึ้นแล้วก็ลดเสพข่าวที่ทำให้เรารู้สึกยิ่งตอกย้ำบาดแผลนะคะแล้วก็มาฟังเพลงฟังเสียงธรรมชาติทำให้รู้สึกเป็นพลังเยียวยาที่ดีค่ะแล้วก็คุยกับเพื่อนที่ไว้ใจได้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็หากิจวัตรใหม่ๆทำอ่านหนังสือก็ได้จะช่วยปลุกพลังในตนเองนะคะ ไปจนถึงให้ฝึกสมาธิเจริญสตินะคะแล้วก็หางานจิตอาสาทำเพื่อที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะแล้วก็ออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่เปรียบเทียบความทุกข์ของเรากับผู้อื่นนะคะแล้วก็ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆทุกๆวันแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเรารอดมาได้ยังไง ถ้าเจออย่างนี้อีกเราจะแก้ไขยังไงนะคะแล้วก็ ดูว่าอะไรที่เราควบคุมได้อะไรที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็ หาพื้นที่ปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเพื่อที่เราจะอยู่ตรงมุมนั้นแล้วก็ เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเผื่อเรารู้สึกว่า เรา จำเป็นนะก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ไปพบแพทย์ได้นะคะอย่าให้เกิดกลายเป็นโรคติดตัวไปก็คือถ้าเราลองช่วยตัวเองแบบที่หมอบอกอย่างนี้ถ้าเรายังรู้สึกว่า ต้องการความช่วยเหลืออยู่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ก็นอกจากไปหาเพื่อนแล้วก็จะไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยแพทย์จิตแพทย์หรือนักจิตวิทยานะคะไปจนถึงเราก็ให้เชื่อว่าความปกติใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้และจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะเราได้ประสบการณ์แล้วค่ะ
สารอาหารที่ร่างกายต้องการเปลี่ยนไปตามช่วงอายุสำหรับผู้สูงอายุจำเป็นต้องเพิ่มสารอาหารบางชนิดเพื่อให้สุขภาพร่างกายคงความสมบูรณ์แข็งแรงจึงควรกินสารอาหารต่อไปนี้เพิ่มเติมโปรตีนกินให้เพียงพอเพื่อช่วยชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อช่วยรักษาคุณภาพชีวิตและความแข็งแรงของร่างกายเสริมสร้างการทำงานของภูมิคุ้มกันและลดเวลาการเจ็บป่วยผู้สูงอายุที่ไม่มีโรคไตเรื้อรังควรบริโภคโปรตีนประมาณ 1 ถึง 1.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่ายได้แก่เนื้อปลาเต้าหู้ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆที่ไม่เพียงให้โปรตีนสูงและย่อยง่ายแต่ถั่วต่างๆยังมีสารไอโซฟลาโวนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการเกิดโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมาก แคลเซียมและวิตามินดีเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงผู้สูงอายุต้องการแคลเซียมมากขึ้นอย่างน้อยวันละ 1,000 มิลลิกรัมเพื่อรักษามวลกระดูกอาหารที่เป็นแหล่งของแคลเซียมได้แก่เต้าหู้แข็งผักใบเขียวปลาที่มีกระดูกอ่อนหรืออาหารที่มีการเสริมแคลเซียมเช่นถั่วนมโยเกิร์ตจากพืชหากได้รับจากอาหารไม่เพียงพอผู้สูงอายุบางรายอาจกินแคลเซียมเสริม เพื่อให้การดูดซึมแคลเซียมมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นร่างกายจึงต้องการวิตามินดีที่เพียงพอผู้สูงอายุจึงควรรับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้าหรือตอนเย็นประมาณ 10-15 นาทีต่อวันรวมถึงกินปลาและเห็ดซึ่งเป็นแหล่งรวมวิตามินดีอย่างไรก็ตามผู้สูงอายุควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจระดับวิตามินดีและได้รับการเสริมวิตามินดีอย่างเหมาะสมวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยการทำงานของระบบประสาทระบบการสร้างเม็ดเลือดแดงการสังเคราะห์ DNA ไหวที่มากขึ้นและการกินยาบางชนิดส่งผลให้ผู้สูงอายุมีการดูดซึมวิตามิน B12 น้อยลงซึ่งแหล่งรวมวิตามิน B12 ที่ย่อยง่ายและเหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุได้แก่เนื้อปลาไข่สาหร่ายทะเลหรืออาหารที่มีการเติมวิตามิน B12 เช่นนมจากพืชซีเรียลอาหารเช้า โพแทสเซียมช่วยรักษาความดันโลหิตการกินโพแทสเซียมอย่างเพียงพอควบคู่กับการควบคุมโซเดียมในอาหารมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงอาหารจำพวกผักผลไม้ถั่วเปลือกแข็งและถั่วเมล็ดแห้งล้วนเป็นแหล่งของโพแทสเซียมสูงผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปนอกจากจะมีปริมาณโซเดียมสูง ปริมาณโพแทสเซียมยังลดลงจากกระบวนการผลิตอีกด้วยเน้นการกินอาหารที่มีรสไม่จัดจากวัตถุดิบธรรมชาติลดการเติมเครื่องปรุงร่วมกับการดูแลน้ำหนักตัวเพื่อควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ใยอาหารกินเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและเบาหวานประเภทที่ 2 และช่วยให้การขับถ่ายเป็นปกติ ผู้สูงอายุหลายคนกินใยอาหารไม่เพียงพอ เนื่องจากปัญหาสุขภาพฟัน จึงควรกินใยอาหารที่ย่อยง่ายเช่น ข้าวแป้งไม่ขัดสี ถั่วต้มชนิดต่างๆ รวมถึงผักและผลไม้ที่ไม่แข็ง และปัจจุบันมีทางเลือกให้สะดวกขึ้น อย่างใยอาหารแบบชงดื่ม เพื่อให้มั่นใจได้ว่ารับใยอาหารอย่างเพียงพอเป็นประจำทุกวัน
อาพิวุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและเทรนด์ของประเทศไทย รวมถึงเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด ติดตามข้อมูลไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้กำชับบขส.อำนวยความสะดวกรองรับประชาชนที่จะเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครหลังจากวันหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์เน้นย้ำมาตรการด้านความปลอดภัยของรถโดยสารและพนักงานขับรถของบขส.รถร่วมบริการและจัดรถโดยสารให้บริการเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนโดยคาดการณ์ว่าผู้โดยสารเที่ยวกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครเฉลี่ยวันละ 100,000 คนใช้รถโดยสารรถบขส.และรถร่วมบริการประมาณวันละ 4,800 เที่ยว และได้ร่วมมือกับขสมก.จัดจุดจอดรถเมล์ขสมก.บริการรับส่งประชาชนภายในสถานีขนส่งหมอชิต 2 จำนวน 15 เส้นทาง และขสมก.ได้จัดรถบริการเชื่อมต่อระหว่างสถานีขนส่งหมอชิต 2 สถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิตและ MRT สวนจตุจักรช่วงเวลา 4 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกา และประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือผู้ประกอบการรถแท็กซี่นำรถมารับส่งผู้โดยสารณจุดบริการแท็กซี่ที่กำหนดเพื่อความสะดวกปลอดภัยและเป็นระเบียบ
และอย่าลืมปักหมุดรอได้เลยนะคะกับประเพณีสงกรานต์และวันไหลในพื้นที่จังหวัดชลบุรีประจำปี 2568 นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นวันที่ 18 เมษายนนะคะก็จะมีวันไหลบางพระเกาะสีชังวันไหลนาเกลือเกาะล้านนะคะแล้วก็วันที่ 19 เมษายนนะคะวันไหลพัทยาวันที่ 20 เมษายนวันไหลบางเสร่นะคะบ้านบึงความสนุกสนานของประเพณีสงกรานต์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสามารถปักหมุดรอได้เตรียมตัวให้พร้อมไปสนุกสนานกับประเพณีสงกรานต์จังหวัดชลบุรีกันได้เลยค่ะใครอยากจะหาที่เล่นน้ำสงกรานต์แบบฉ่ำๆนะคะก็สามารถเดินทางไปเที่ยวได้ที่จังหวัดชลบุรีมีวันนี้จนถึงวันที่ 20 เมษายน 2568 นี้ค่ะเล่นน้ำอย่างสุภาพช่วยกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีงามเอาไว้ด้วยนะคะ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ